สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนครูเก๋อีกครั้งนะคะ เจอกันในวันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ วันที่ห้าของสัปดาห์ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรไปคะ วันเด็กและวันครูอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ หยุดปีใหม่ไปเด็กๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง อย่าลืมเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน และเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เรามาเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ Are you ready? เย้ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเตรียมตัวออกกำลังกายเลยค่ะ ลุกขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆฉันเป็นกระต่ายสีขาวขาวหูยาวๆกระโดดไปมา กระโดดไปทางซ้ายที กระโดดไปทางขวาที ตัวฉันนี้ชอบกินแครอท ฉันเป็นกระต่ายสีขาวขาวหูยาวๆกระโดดไปมา กระโดดไปทางขวาที กระโดดไปทางขวาที ตัวฉันนี้ชอบกินแครอท ฉันเป็นกระต่ายสีขาวขาวหูยาวๆกระโดดไปมา กระโดดไปทางซ้ายที กระโดดไปทางขวาที ตัวฉันนี้ชอบกินแครอท ฉันเป็นกระต่ายสีขาวขาวหูยาวๆกระโดดไปมา กระโดดไปทางซ้ายที กระโดดไปทางขวาที ตัวฉันนี้ชอบกินแครอท ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเก๋จะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ง่ายๆ ก็คือการพับกระดาษนั่นเองค่ะ เด็กๆอยู่อนุบาลสามแล้วสามารถพับกระดาษเองได้แล้วนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างเองค่ะ อย่างแรกก็คือ กระดาษสี นะคะ สีไม้ กระดาษ เอ สี่ มีแค่สามอย่างเท่านี้เด็กๆก็สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมศิลปะง่ายๆได้แล้วค่ะ พร้อมไหมคะ Are you ready? อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับนิทานครูเก๋เลยค่ะ เด็กๆเตรียมกระดาษสีขึ้นมา แล้วพับไปพร้อมๆครูเก๋เลยนะคะ นี่ค่ะ กระดาษสีของครูเก๋นะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกว่า yellow นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะครูเก๋พับครึ่งมาแล้วเพื่อให้มีรอยตรงกลางนะคะ จะมีรอยพับด้านตรงกลางแบบนี้นะคะ วันนี้ครูเก๋จะเล่านิทานให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เป็น กิจกรรมง่ายๆนะคะ เล่าไปพับไปค่ะเด็กๆ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ มีครอบครัวของเจ้าปุกปุยอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะเด็กๆ ครอบครัวนี้มีสมาชิกในบ้านทั้งหมดสิบตัว มีอยู่วันหนึ่งค่ะ สมาชิกในบ้านเริ่มจะตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แม่ของเจ้าปุกปุยก็เลยบอกว่า ลูกๆจ๋า ลูกๆ ลูกๆโตแล้ว ลูกๆต้องไปสร้างบ้านด้วยตนเองได้แล้วนะ เออแต่หนูอยากอยู่กับแม่นี่คะ ใช่ครับ ผมก็อยากอยู่กับแม่ครับ อ่า แต่มีเจ้าปุกปุยอยู่ตัวหนึ่งค่ะ แม่ครับ แม่ครับ แต่ว่าผมน่ะจะไปสร้างบ้านด้วยตัวเอง แม่ก็ดีใจกับเจ้าปุกปุยค่ะ แล้ววันนั้นเจ้าปุกปุยก็เรียกเก็บเสื้อผ้าค่ะ เพื่อที่จะไปสร้างบ้านใหม่ของตัวเองนะคะอ่า เจ้าปุกปุยก็เดินไปในป่าเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเจ้าปุกปุยก็ไปลงหลักปักฐานอยู่ที่ที่หนึ่งค่ะเด็กๆ ตอกเสาเข็ม ปัง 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 ทั้งสี่เสานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเจ้าปุกปุยจะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่เอาไว้กันแดดกันฝน เด็กๆคิดว่าเจ้าปุกปุยจะสร้างอะไรคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า หลังคานั่นเองค่ะ เจ้าปุกปุยก็เริ่มสร้างหลังคานะคะ โดยการ หยิบกระดาษขึ้นมาค่ะ พับให้อยู่ตรงเส้นตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย เจ้าปุกปุยก็รีบ พอทำหลังคาได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เจ้าปุกปุยก็เริ่มทำหลังคาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เด็กๆพับลงมาแบบนี้เหมือนครูเก๋เลยนะคะ พับตามรอยที่เรามีรอยเส้นอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ ถ้าเด็กๆคนไหนทำไม่ได้ สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนี่ค่ะ เด็กๆจะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ เจ้าปุกปุยก็เลยบอกว่า โอ้ หลังคาได้เสร็จแล้ว ต่อไปเจ้าปุกปุยจะสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งที่เอาไว้เปิดเข้าเปิดออกเวลาเข้าบ้าน เด็กๆคิดว่าเจ้าปุกปุยจะสร้างอะไรคะ อ่า สร้างประตูนั่นเองค่ะ อ่า เจ้าปุกปุยก็พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เด็กๆพับตามครูเก๋เลยนะ นี่จะได้รูปทรงลักษณะดังนี้นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่า เจ้าปุกปุยก็สร้างประตูสำเร็จค่ะ พอสร้างสำเร็จปุ๊บ เจ้าปุกปุยก็บอกว่า เอ๊ะ บ้านเราก็น่าอยู่แล้ว หลังจากนั้นเจ้าปุกปุยก็เข้าไปอยู่ในบ้านค่ะเด็กๆ เอ๊ะ นอนหลับไป มีอยู่คืนคืนนึงค่ะ พายุเข้า เจ้าปุกปุยได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ในนั้นไหม เจ้าปุกปุยก็เงียบ เจ้าหมาป่าก็เคาะอีก ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ในนั้นไหม เจ้าปุกปุยก็เงียบ หลังจากนั้นค่ะเด็กๆ เจ้าหมาป่าก็พังประตูเข้าไปค่ะ ปัง อ่า ประตูของเจ้าปุกปุยก็หักลงครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เด็กๆพับตามครูเก๋เลยนะคะ เจ้าหมาป่าก็โกรธมากเลยที่เจ้าปุกปุยไม่เปิดประตู แต่ก็วิ่งหนีไป เดี๋ยวข้าจะไปตามพวักพวกข้ามาจัดการเจ้า เจ้าหมาป่าก็วิ่งหนีไป เจ้าปุกปุยก็คิดว่า โอ๊ย เราคงรอดแล้วแหละ ก็นอนหลับไปต่อนะคะ ปรากฏว่าคืนนั้นค่ะเด็กๆมีพายุเข้าแรงมาก ฝนตกกระหน่ำเลยค่ะ แล้ว ฝนตกหนักหลังคาบ้านของเจ้าปุกปุยก็หักค่ะเด็กๆ หักครึ่งแบบนี้เลย อ่า โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว หลังคาพังแบบนี้ แล้วเราจะอยู่ยังไงล่ะเปียกฝนหมดเลย พายุก็หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเด็กๆ ปรากฏว่าบ้านของเจ้าปุกปุยถล่มค่ะเด็กๆ หักครึ่งแบบนี้ปุ๊บ อ่า หักขึ้นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆแล้วเจ้าปุกปุยก็หนีออกมาจากบ้านทันค่ะ แล้วก็มีน้องปีโป้น้องของเจ้าปุกปุยนะคะผ่านมาเห็นเป็นยังไงบ้างพี่ปุกปุย ทำไมบ้านถึงพังแบบนี้ล่ะพี่ปุกปุยก็บอกว่า โอ้เรื่องมันยาวทั้งพายุทั้งหมาป่าเลยเออช่วยด้วยสิแล้วน้องปีโป้นะคะก็มาช่วยเหลือพี่ปุกปุยนะคะกลับไปอยู่บ้านเก่าด้วยกันค่ะเด็กๆเด็กๆคิดว่าเจ้าปุกปุยคือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ยอ่าเจ้าปุกปุยก็คืออ่าเด็กๆอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะคะเดี๋ยวครูเก๋จะ วาดตกแต่งเด็กๆสามารถหยิบสีไม้ขึ้นมานะคะ ครูเก๋จะวาดอะไรเอ่ยที่เอาไว้หายใจคะเด็กๆจมูกนั่นเองนะคะแล้วครูเก๋ก็จะวาดอะไรเอ่ยที่เอาไว้มองคะ ที่เอาไว้ดูเอาไว้มองเห็น อะไรคะตามีจมูกมีตา อะไรเอ่ยที่เจ้าปุกปุยเอาไว้กินคะ ปากนั่นเองนี่ค่ะเจ้าปุกปุยของครูเก๋น่ารักไหมคะเด็กๆหลังจากนั้นนะคะครอบครัวเจ้าปุกปุยถึงจะบ้านหลังเล็กนะคะแต่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เจ้าปุกปุยนะคะกระต่ายน้อยแสนน่ารักของเราไปนะคะยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยพี่อุปกรณ์เพียงแค่ไม่กี่อย่างนะคะเด็กๆก็จะได้กระต่ายน้อยน่ารักแบบนี้ถ้าเด็กๆคนไหนทำไม่ได้นะคะสามารถกดดูคลิปย้อนหลังได้หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูเก๋ก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำง่ายๆนะคะการบ้านวันนี้นี่ค่ะครูเก๋นะคะจะให้เด็กๆพับกระต่ายนะคะกี่ตัวก็ได้ค่ะตามจินตนาการของเด็กๆเลยเด็กๆสามารถวาดรูประบายสีตกแต่งนะคะฉากหลังเด็กๆจะให้กระต่ายอยู่บนภูเขาเหมือนของครูเก๋ก็ได้นะคะหรือว่าเด็กๆจะให้กระต่ายอยู่ในแม่น้ำกระต่ายอยู่ที่สวนสัตว์กระต่ายอยู่ที่บ้านกับเด็กๆได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวครูเก๋จะมีตัวอย่างให้ดูด้านนี้นะคะการบ้านวันนี้ยากไหมคะเด็กๆอย่างแรกผ่านไปแล้วนะคะให้เด็กๆทำกิจกรรมศิลปะนะคะตกแต่งตามจินตนาการแบบนี้ การบ้านชิ้นที่สองครูเก๋ให้เด็กเต้นและเคลื่อนไหวร่างกายเพลงกระต่ายกินแครอทค่ะเด็กๆเต้นแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาในกลุ่มห้องเรียนของตัวเองนะคะ เด็กๆเจอกันใหม่กับครูเก๋ในสัปดาห์หน้านะคะวันแรกเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะบายบายค่ะสวัสดีค่ะ